ข้าขอนบชานกคุณ ชานานีเป็นเขามูล ผู้กอบนกกุลพูน พาดุงจวบเจริญไวย ฟูมฟักทานุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนรักคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชานกคุณ ชานานีคือภูผา ใหญ่พื้นพาสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมนะลูก